สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้านอภิรักษ์เฟอร์นิเจอร์นะคะบอกเลยว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ซึ่งบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์เยอะมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊วันค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊วันตอนนี้เราอยู่ที่อภิรักษ์เฟอร์นิเจอร์นะคะบอกเลยว่าอลังการมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาที่อภิรักษ์เนี่ย
ค่ะ
เจ๊ให้ส่วนลดอะไรเขาไหม
ก็ปกติก็มีลดอยู่แล้ว ก็ลดอีกมีของแถมด้วย
มีของแถมด้วยค่ะยังไงก็ฝากไว้นะคะใครอยากได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆมาได้ที่อภิรักษ์เฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ค่ะ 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 สำหรับวันนี้นะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์มาแนะนำสวยๆจากที่ร้านอภิรักษ์เฟอร์นิเจอร์นะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะที่เจ๊บอกว่าอยากจะแนะนำสินค้าชิ้นนั้นคือชิ้นไหนดีคะเริ่มแรกเลย
จะเป็นไอ้นี่ค่ะโซฟาไม้สักนะคะเป็นหลุย ก้นกับสีรถยนต์นะคะตัวนี้จะเป็นงานแกะสลักกับมือนะคะตัวนี้ เป็นงานฝีมือเป็นงานคนไทยเราค่ะอันนี้จะไม่ใช้เครื่องนะคะจะเป็นมือเลย เราทำด้วยมือเราเลยแกะสลักอันนี้จะเป็นงานสวยเป็นหลุย ชิ้นนะคะ3ที่นั่งแล้วก็1ที่นั่ง2โต๊ะกลาง1ค่ะปกติอยู่ 199,000 อันนี้เราโปรโมชั่นอยู่ 159,000 บาทนะคะตัวนี้พร้อมบริการส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ
ต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับชิ้นนี้เป็นไงคะเขาเรียกว่าชุดั
อ นนี้จะเป็นชุดรับแขกตัว L นะคะมีดึงออกมาเป็นที่นอนได้ก็แถมหมอนอิงให้3ใบนะคะ แล้วก็มีหมอนใหญ่พนักพิงนี้3ใบค่ะในราคาเราจัดโปรอยู่
ว้าว
19,900 บาทนะคะตัวนี้พร้อมบริการส่งสินค้าให้ฟรีเหมือนกันค่ะ เซตนี้ก็จะเป็นชุดไม้นะคะเป็นสินค้าส่งออกนะคะตัวนี้ เรามาดูกันนะคะเซตนี้มีอะไรมั่งจะมีตู้หนังสือ2ใบนะคะซ้ายขวาแล้วก็เป็นตู้ sideboard 1ใบ เป็นโซฟาชุด5ที่นั่งเบาะนี้ถอดได้นะคะ1ชุดมีตัวยาว3ที่นั่งตัวสั้น1ที่นั่ง2แล้วก็โต๊ะกลาง1แถมหมอนอิงด้วยนะคะตัวนี้2ใบ
เป็นไงคะเห็นแล้วชอบใช่ไหมคะในส่วนของเฟอร์นิเจอร์สวยๆสำหรับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไม้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะใครอยากได้นี่มาติดต่อเจ๊วันได้เลยนะคะ